สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับ
เอ็น เจ Story
โอเควันนี้เราทำอะไรครับ
วันนี้เราจะทำแกงส้มถั่วงอกสูตรคุณแม่คุณสวย
โอเคคุณแม่มาจากไหน
คุณแม่มาจากเกาะสมุย
เป็นสูตรลับเฉพาะนะฮะจากเกาะสมุยเลยคือแกงส้ม
ถั่วงอกใส่หมูสามชั้น
น่าสนใจมากๆเลยเดี๋ยวพวกเราไปดูวิธีการทำกันครับไป ครับเดี๋ยวเราตามกันไปในครัวนะครับผมมา ทำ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 
นี่คือ หมูสามชั้นของเรา แต่วันนี้ไม่มีหมูเราเลยเราเลยจะเปลี่ยนเป็นแมวสามชั้น
แมวสามชั้น
แต่เป็นเนื้อตรงนี้อร่อย
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวดูซิแม่ทำอะไรไปดูคุณแม่ก่อนเร็ว นี่เตรียมถั่วงอกอยู่นะครับ
แม่ยังล้างจานอยู่เลยลูก
อ๋อ อันนี้เตรียมถั่วงอกแล้วใช่ไหม
คุณแม่เขินกล้อง
นี่ถั่วงอกอันนี้อะไร
ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาแม่แล้วลูก
อันนี้เต้าหู้
แม่บอกว่าไม่อยากเข้ากล้องนะครับแต่ว่า
แม่ไม่อยากเข้ากล้อง
ฟัง
เข้าไปแล้วเรียบร้อย โอเค หม้อพร้อมหมูอยู่ไหนอะ
หมูอยู่นี่
หนูยังไม่ได้หั่นเลยลูก ล้างแต่ผักอย่างเดียว
เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่หั่นหมูให้นะครับก็ทำกับข้าวมีมื้อนี้มื้อพิเศษ
มื้อนี้มีนี่ด้วยผัดถั่วงอกกับใส่เต้าหู้
ถั่วงอก ถั่วงอกหนึ่งกิโลหมูหนึ่งกิโลไม่นุ่น
หมูหนึ่งกิโล
หมูหนึ่งกิโลถั่วงอกหนึ่งกิโล
โอเคกินได้หนึ่งมื้อ
นุ่นไปเอาเครื่องแกงกับกะปิในตู้เย็นมา
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำต่อ สำหรับวัตถุดิบในการทำแกงส้มถั่วงอกวันนี้ประกอบไปด้วย หนึ่งอะไรครับ
ฟักทอง
อันนี้คือฟักทองหั่นอย่างดี ไม่ใช่มันคืออะไร
มันคือถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวครับผม สรุปมันคืออะไรครับ
มันคือถั่วงอก
มันคือถั่วงอกค่ะ
ถั่วงอก
ถั่วงอกหนึ่งกิโลค่ะ
ถั่วงอกหนึ่งกิโลอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้มะนาว
มะนาวอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้มะขามเปียก
มะขามเปียก
อันนี้กะปิ
กะปิ
อันนี้เครื่องแกงใต้เครื่องแกงส้มใต้
อันนี้แกงแกงใต้นะครับหาซื้อยากมาก อันนี้อะไร
อันนี้หมูสามชั้น
แต่ความอร่อยจริงๆอยู่ตรงนี้ครับนี่ต้องมีคนทำครับผมอ่าเพราะเราทำเองไม่อร่อยนะครับแม่ทำอะไรอยู่ครับอ่าชูสองนิ้วชูสองนิ้วโอเค ขั้นที่หนึ่งนะครับเราต้องใส่น้ำไปในหม้อประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรหน่อยนึงอ่า
ไม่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 ประประมาณ
ค่อนๆค่อนๆเท่าไหร่นะ
น้อยกว่าหนึ่งจุดห้าลูก
น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า ประมาณ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสาม แล้วก็นี่ยกแก๊สจะรอ น้ำเดือดนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถั่วงอกมันจะออกน้ำอีก
อ๋อ
เราจะใส่เยอะไม่ได้เพราะถั่วงอกมันจะมีน้ำออกมาอีก
อ๋อถั่วงอก
ประมาณพัน มิลลิลิตร อ่ะตีไปอ่ะเดี๋ยว
อ่า
เราเราต้องดูวัตถุดิบเราไงแล้วเราก็คำนวณเอา
ได้ความรู้ใหม่นะครับ
ถั่วงอกมันจะออกน้ำ
เดี๋ยวถั่วงอกมันจะมีน้ำออกมา อีก หนึ่งพัน มิลลิลิตร
อีกครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่ง
ประมาณนั้นครึ่งอีกครึ่งหนึ่งโอเค
และขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วสิ่งที่ต้องทำก็คือใส่เครื่องแกงใต้ลงไป พร้อมกับกะปิอย่างดี แล้วก็คนให้เข้ากัน ก็จะได้ความนัวนะฮะขึ้นมา อันนี้ต้องใส่ก่อนนะ เครื่องแกงใต้ เร่งไฟนิดนึงนะครับ จากนั้นนะฮะเราก็ใส่หมูสามชั้นลงไปครับ เพื่อเคี่ยวครับ ใช้เวลาเคี่ยวหมูสามชั้นเนี่ยประมาณ สิบห้า นาทีก็จะได้เนื้อหมูที่มันเปื่อยนุ่ม แล้วก็ทานได้อย่างอร่อยอร่อยนั่นเองนะครับ หลังจากใส่หมูสามชั้นเรียบร้อยน้ำเดือดแล้วนะฮะ สิบห้า นาทีเราก็มาเตรียมน้ำมะขามเปียกครับ ตรงนี้เราใช้มะขามเปียกนะครับผสมน้ำแล้วก็เอาแต่น้ำมะขามเปียกนะครับ เพื่อได้ความเปรี้ยวจากมะขามนั่นเอง จากนั้นครับเราใส่น้ำตาลลงไปฮะ ดีที่สุดเนี่ยคือน้ำตาลปี๊บเนาะ แต่ที่บ้านไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายแดงไปก่อน ใช้ได้เหมือนกันครับ ให้มีความหวานขึ้นมา จะได้มีรสชาติที่นัวมากยิ่งขึ้น แล้วก็คนๆๆให้เข้ากันครับ จากนั้นเติมเกลือลงไป หนึ่ง ช้อนชานะฮะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ หนึ่ง ช้อนนะครับ สั้นๆให้มันตัดรสชาติครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือใส่ถั่วงอกลงไปครับ ถั่วงอกเนี่ยผมไม่ได้ใส่ หนึ่ง กิโลนะฮะ ผมแบ่งมาผัดถั่วงอกเล็กน้อย แล้วก็ที่เหลือเนี่ยคุณแม่ก็ใส่ถั่วงอกเข้าไปทั้งหมดเลย จะเห็นว่าถั่วงอกเนี่ยมันเลยน้ำมาเยอะ แต่เดี๋ยวมันจะมีน้ำจากถั่วงอกครับ ออกมาจนเต็มหม้อพอดีนะต้องบอกงี้ว่าถ้าใส่น้ำเยอะไปก็ไม่ดีนะฮะเนี่ยครับน้ำจากถั่วงอกมันก็จะออกมาทำให้แบบมันพอดีในหม้อเลยนะครับสำหรับน้ำแกงส้มแล้วก็จะมีรสชาติที่อร่อยมากยิ่งขึ้น กระบวนการสุดท้ายเติมมะนาวไปนิดนะครับ ได้ความเปรี้ยวหวานจากมะนาวนะฮะก็เป็นอันจบกระบวนการครับ
โอเคเรียบร้อยแล้วครับผมไหนดูหน่อยเมนูหน้าตาเป็นยังไง
ไม่ แกงส้มถั่วงอก
ลองจับกล้องดูโอ้น่าทานมากๆเลยอ่ะชิมครับผมช่วงเวลานี้
อ่ะชิมเลย
ชิมเลยค่ะ อืมอร่อย
<laughs>
อร่อยไหม
อร่อยค่ะเขาทำเองค่ะ
โอเค อ่าไหนเล่าเล่าเล่าหน่อยว่าทำไมชอบเมนูนี้
พี่สาวอร่อยไหม
เป็นเมนูที่แม่ทำกินตั้งแต่เด็กๆเลยตอนเด็กได้กินบ่อยมาก มันก็ชอบเพราะมันอร่อย
มันใส่อะไรบ้างนะ
มันถั่วงอกแล้วก็หมูก็เครื่องแกงแล้วก็กะปิ
เออไม่เคยเห็นที่ไหนเคยเคยซื้อกินไหม
เคยครั้งหนึ่ง
ที่ไหน
ที่แถวตลาดแถวที่ทำงาน
อ๋อ
แต่ว่ารสชาติมันยังไม่ถึงอ่ะก็เลย
อันนี้ถึงไหมนี่ถึงไหม
ยังไม่ถึงมาก
ถึงเขาเป็นเครื่องแกงใต้นะเครื่องแกงใต้กะปิใต้
แล้วทำไมแม่ถึงทำเมนูนี้ให้นุ่นทานบ่อยครับ
ก็แม่ก็ชอบเหมือนกัน
อ๋อ นี่เป็นเมนูหายากนะครับไม่มีนะกรุงเทพนี่หากินยากมากคนทำนี่น้อยมากเลยแกงส้มถั่วงอกอ่ะเดี๋ยวฝากคลิปนี้หน่อยเต็ง
อ่ะ โอ้ติดติดติดจัง
ก็ลอง เอาเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะฝากคลิปนี้หน่อยครับ
พูดไงอ่ะพูดไง
เป็นเมนูที่ทำง่ายๆลองทำทานดู
เอาเลย อ่าแม่ฝากคลิปนี้หน่อยครับ
ก็ลองไปทำลองไปทำกินกันดูนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆค่ะ แต่ขอให้เป็นเครื่องแกงและก็กะปิที่อร่อยนะคะ รับรองใครทำก็อร่อย
อ่า อร่อยไหม
อร่อยมาก
นี่กินอะไร
นี่สตอ
โอเค ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ NJ Story บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย